สวัสดีครับ มาพบกับช่อง แอด สปอยเลอร์ หาดใหญ่นะครับ วันนี้ขอรีวิวขายเจ้า อีซูซุ DARGON EYE นะครับ ตัวนี้เป็นปี สองพันสอง นะครับ ตัวสุดท้ายแล้วนะครับ เป็นตัวท็อปของเขา แต่คันนี้เป็นเครื่องแต่งซิ่งนะครับ วางเครื่อง หนึ่ง เจ มานะครับ หนึ่ง เจ วี วี ที ไอ นะครับ เครื่องรุ่นใหม่แล้วนะครับ เดี๋ยวมามาชมรอบคันกันก่อนนะครับ เดี๋ยวรีวิวไปพร้อมๆกันนะครับ รถเป็นปี สองพันสอง นะครับ คันนี้มาบอดี้สวยนะครับ เปลี่ยนสีใหม่เป็นสีเทานะครับ ล้อแม็กเป็นล้อแปดล้อแม็กสิบแปดนิ้วนะครับ คันนี้เปลี่ยนช่วงล่างเป็นดิสหน้าหลัง เป็นช่วงท้ายช่วงท้ายเป็นเซตของ มิว เอ็ก ไอ้ มิว เซเว่น นะครับ ช่วงล่างลงเล่มเรียบร้อยนะครับ มีวิศวะเซ็นเรียบร้อยนะครับ ช่วงล่างเป็นของ มิว เซเว่น เป็นเต็ดนะครับ ได้แท้ของเขาเลยครับ ดิสหน้าหลัง ชมรอบคันไปก่อนนะครับ สีสวยๆใสๆเลยนะครับ ฟิล์มอะไรเปลี่ยนใหม่หมดนะครับ ติดเป็นสีดำทั้งคันนะครับ รอบนอกสวยมากนะครับ ป้ายสวยๆนะครับ ภาษีเต็มนะครับ ภาษีหมดหกเจ็ดนะครับ หกเจ็ดมกราคมนะครับ ใช้ได้อีกยาวๆ พามาชมด้านในกันนะครับ แผงประตูใหม่ๆเลยนะครับ ใหม่เอี่ยมอ่อง เบาะภายใน คนนั่ง ของคนขับมีขาดนิดนึงนะครับ ตามอายุการใช้งาน สวยๆเลย ด้านหลังเบาะครบนะครับ มีชุดลำโพงให้ฟังนะครับ แผงประตูใหม่นะครับ เครื่องเล่นเป็นจอสองดิน เอ้ยสองดินนะครับ เป็นจอสไลด์นะครับ มาพร้อมกับจอคนนั่งข้างนะครับ ดูได้นะครับ เกียร์ออโต้ เกียร์ขั้นบันไดแล้วนะครับ เอาข่าวจะมีฟัง สวยเลยนะครับ ตัวจริงสวยนะครับ นี่ขนาดยังไม่ล้างนะครับ สวยๆใสๆเรือนไม้สีขาวแล้วนะครับ ตัวสุดท้ายนะครับ คันนี้จูน อี ยี่สิบ นะครับ เป็นเครื่อง หนึ่ง เจ วี วี ที ไอ ด้านบนด้านในสะอาดสวย เรามาชมห้องเครื่องนะครับ โอเคนะครับ มาต่อกันในห้องเครื่อง คันนี้รายละเอียดรถเยอะค่อนข้างเยอะนะครับ เป็นเครื่อง หนึ่ง เจ วี วี ที ไอ จี ที อี นะครับ ตัวนี้ กล่องเครื่องจูนเป็นกล่อง เอฟคอน นะครับ V Pro สองจุดหนึ่ง กล่องเกียร์เป็น เจ เอส เค Turbo Timer ของ Getty นะครับ อยู่ด้านในรถ Blow Off เป็นของบริด เสียงดังโคตรสะใจเลยนะครับ ตัวนี้ Regulate คันนี้เป็น เอช วาย บี หัวฉีด ห้าร้อยห้าสิบ ซีซี นะครับ ถังน้ำมันเป็นอลูมิเนียม ดีขึ้นมาใหม่ ปั๊มดิกบราโว F <coughs> เอฟ สองเจ็ดสี่ นะครับ หม้อน้ำเป็นมีเนียมแล้วนะครับ พัดลมไฟฟ้าสองตัว แรงๆนะครับ เอาอยู่นะครับ เฟืองท้าย limited ของมิวเซเว่นนะครับ ดิสหลังพร้อม หรือช่วงล่างโช้คเปลี่ยนใหม่ทั้งหน้าทั้งหลัง ท่อสแตนเลสพร้อมหม้อพักปลาย ท่อเป็นของ เอช เค เอส นะครับ เผื่อท่านใดสนใจนะครับ ตัวนี้จูนมาวิ่งใช้งานได้เลยนะครับ ขับโคตรดี เผื่อท่านใดสนใจติดต่อได้นะครับ เดี๋ยวเรามาฟังเครื่องยนต์กันนะครับ มาต่อเนื่องกันนะครับ สตาร์ทเครื่อง ความร้อนอยู่ประมาณ สามสิบ กว่าองศานะครับ เครื่องเย็นๆนะครับ สตาร์ททีเดียว จบจบคันนี้จูน อี ยี่สิบ วิ่งสะใจนะครับ วิ่งวิ่งดีเลย รอบเครื่องนิ่งนะครับ เครื่องโคตรนิ่งนะครับ ท่อใสๆนะครับ มีน้ำออกท่อนะครับ สมบูรณ์นะครับ เครื่องยังสมบูรณ์เลยไม่มีไอนะครับ ไม่มีควันนะครับ เอาชมห้องเครื่องครับ เครื่องเงียบๆเลยนะครับ เครื่องเงียบมาก เรกูเลตพร้อม ห้องเครื่องไม่ได้ล้างเลยนะครับ เดี๋ยวมาฟังเสียงโบออฟกันนะครับ สะใจครับ ขับโคตรดีนะครับ สีเพิ่งทำมาใหม่นะครับ เผื่อท่านใดสนใจติดต่อเข้ามาได้นะครับ รถอยู่ที่สงขลานะครับ รถคันนี้อยู่ที่สงขลาสามารถส่งได้ทุกจังหวัดนะครับ ย้ำว่าสามารถส่งได้ ท่านใดสนใจ ลองดูก่อนนะครับ ก่อนที่จะตัดสินใจลองเช็คตัวเองก่อนนะครับ เพราะรถคันนี้มันอยู่ที่สงขลา ท่านใดที่ติดต่อเข้ามา ชอบแต่มาติดที่ บอกว่ารถอยู่ไกลเกินไป เดี๋ยวนี้มันสามารถวิดีโอคอลดูได้นะครับ ลูกค้าจะดูน็อตยันใต้ท้องอะไรบอกได้เลยนะครับ มีให้ดูได้หมด ค่าจัดส่งมันก็มีสไลด์คิดตามจริงอยู่แล้ว แต่ถ้าไม่มั่นใจไม่ต้องติดต่อเข้ามานะครับ เพราะจะไม่เสียเวลากันทั้งคู่นะครับ คันนี้มีกันโคลงด้านล่างนะครับ มีแขนกันโคลงนะครับ ท่อควันไม่ออกนะครับ ใสๆนะครับ โอเคนะครับ ติดต่อเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม ห้า สาม เจ็ด สี่ สี่ แปด สี่ คันนี้เปิดขายอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ รถสวยใสพร้อมใช้งาน โอเคนะครับ ขอบคุณมากครับ